เดินเข้าบ้านอย่างเหน็บเหนียวแล้วหนาว พอหนาวแล้วก็มืดลงมา มืดค่ำจนอากาศหนาวจนอากาศหนาวต้องรีบพากันเข้าบ้าน แล้วมีเด็กคนหนึ่งชื่อว่า แฟตแฟตไม่อยากเข้าบ้านแฟตเล่นตาตรงนี้แบล็คพายเออร์ที่อยู่ในฝูงรัง บินขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็บินไปอีกบินไปอีกจนถึงเด็กคนนั้นก็กัดกินโยนเอาบอกให้นก บอกให้ เจ้าค้างคาวมาโฉกเหลือแหงเขาแล้วคนนี้ก็ไปโยนลงรังผึ้งให้รังผึ้งเจาะกิน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไปกลางดึกหรือกลางที่ช่วงเวลาแบบเบียวหรือหนาว หรือว่าจะเป็นพักอากาศที่มันเป็นผีออกมาดุดุหรือว่ามันจะเป็นผีขายาวก็ได้